วันเกษียณให้อาลัยในการจาก มีเรื่องราวหลายหลากให้คิดถึง ดร.เจียนมีเมตตาพาคะนึง น้องๆสุดซาบซึ้งในน้ำใจ พี่สุพรรณีท่านทำงานด้วยใจรัก รับผิดชอบงานแน่นหนักทั้งน้อยใหญ่ พี่ปรีชาอัธยาศัยดีมีวินัย ป้าเอียดนั้นมีจิตใจใฝ่ทางบุญ ทิพวรรณพี่เรียบร้อยคอยช่วยเหลือ พี่ทุกคนคอยจุนเจืออย่างอบอุ่น ดุจสายทานแห่งศรัทธามาเป็นทุน อวยพรหนุนให้พี่สุขทุกคนเทอญ
ในนามของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอขอบคุณดร.เจียนทองนุ่น รองศึกษาธิการภาค 5 และอดีตศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช นางทิพวรรณชูหนู ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสถานศึกษาเอกชน นางสาวจงกลประสงค์สุข นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นางสุพรรณีสิงหเทศ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ และนายปรีชาหนูราม พนักงานบริการ ซึ่งท่านเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าและสร้างความประทับใจแก่ผู้ร่วมงานในสำนักงานแห่งนี้มาตราบนานแสนนาน 30 กันยายน 2564 นี้ เป็นวันอำลาเส้นทางชีวิตการรับราชการที่ท่านเหล่านี้ได้ทุ่มเทเสียสละ อดทน และสร้างประโยชน์ให้เกิดแก่การศึกษาในจังหวัดนครศรีธรรมราช ตามตำแหน่งที่ท่านได้ดำรงอยู่ ท่านเหล่านี้ได้ครองตน ครองคน ครองงาน มาควรค่าแก่การเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณและชื่นชมในคุณงามความดีและผลงานที่ทุกท่านฝากไว้ที่สำนักงานแห่งนี้ แทนบุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช ทุกท่านจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงตลอดไป หลังจากวันที่ 30 กันยายน 2564 นี้ผ่านพ้นไปแล้ว หากท่านมีความประสงค์จะให้ผมและคณะในสำนักงานแห่งนี้ได้ดูแล ช่วยเหลือ ให้บริการ อำนวยความสะดวกในเรื่องใดๆ ขอท่านอย่าได้เกรงใจ ให้ถือเสมือนว่าพวกเรามีความรัก ความผูกพันกับทุกท่านเช่นเดิม พร้อมจะร่วมทุกข์และร่วมสุข แบ่งปันน้ำใจไมตรีจิต แด่ทุกท่านเสมอ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
จะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก รักเธอหมดใจ
60 ปีแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับพี่ๆทั้ง 5 ท่าน ท่านเจียน พี่จุ้ย พี่เอียด พี่แอด และพี่ชานะคะ เนื่องในโอกาสที่พี่ๆทั้ง 5 ท่านได้ก้าวเดินผ่านเส้นทางตามวิถีราชการครบ 60 ปีบริบูรณ์อย่างภาคภูมิ บนถนนสายที่ 60 ในวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะ และนับจากนี้ไปพี่ๆทั้ง 5 ก็ต้องเดินทางต่อบนถนนสายที่ 61 ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทั้ง 5 ท่านนะคะ และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ๆทั้ง 5 ท่านนับถือ และอำนาจแห่งคุณงามความดีที่พี่ๆทั้ง 5 ท่านได้กระทำมาตลอด 60 ปีนะคะ โปรดบันดาลประทานพรให้พี่ๆทั้ง 5 มีสุขภาพที่แข็งแรง สุขใจ สุขกาย และสุขสบายอย่างถาวรในระยะยาว สู้ๆนะคะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมา
เนี่ยเรานี่แค่ถึง1 ตุลาแล้วนี่นะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เราคิดว่านี่พอเราเกษียณก็จริงๆนี่
อืม
ทำไมได้อย่างนี้เราวันเด็กเพื่อนเลยออกมาวันเด็กเพื่อน
ก็กลับไปแลพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่แก่แล้วซึ่งก็มีลูกสาวคนเดียวนะซึ่งก็
นะ วันแรกถึง1 ตุลาแต่เนี่ยฉันไปวัด พ่อแม่ในตุลาก็แล้ว
คงจะอยู่บ้านก่อนครับเพราะว่ายุคโควิดนี่ไปไหนไม่ได้ ครับ
อยู่บ้านคนเดียว
อยู่บ้านอย่างเดียวก่อนครับ
จะกลับไปขอบคุณพ่อและแม่นะคะที่ทำให้พี่มีวันนี้ค่ะ
หลังจากวันที่ 30 กันยายน 64 ผมจะใช้เวลาที่เหลือของชีวิตที่มีอยู่อย่างจำกัด ทำงานอะไรก็ได้ ที่ตัวเองชอบ อิสระ ไม่มีข้อจำกัดใดๆ มีกำหนด แต่ไม่เป็นอันตรายต่อตนเอง และสังคม และเป็นแบบอย่างของครอบครัว คนรอบข้าง โดยเฉพาะจะต้องมีประโยชน์กับตนเองและสังคมด้วย
เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป
เรียกว่าหลังจากไปเกษียณเนี่ยไปจะดูแลสวน
อืม
เราของโหนะ
ค่ะ
ดูแลสวนแล้วไปเยียดกาที่ปลูกผัก
อืม
ส่วนครัว
ค่ะ
บ้านไปเยียดเขาทำอยู่แล้วน้องทำอยู่แล้วแต่ซึ่งส่วนของไปเยียดเองเนี่ยเปียดว่าจะพอพันธุ์ต้นไม้ค่ายเปียดชอบไม้ดอกไม้ประดับ
ค่ะอ่า อืม ค่ะ
ไม้มงคล
อืม
เนี่ยไปเยียด
เปลี่ยนไว้อีจำไอ้นู่นนะอยากอีปลูกผลไม้ชอบกันว่าผลไม้เวลามันออกดอกแล้วมันช่วยเวลาออกลูกได้แบบนั้นเลยนะ
อ๋อแล้วมี
แต่ว่าไม่รู้มันนี่ขึ้นไม้มันอยู่ที่เชียง
เดี๋ยวจะคืนกล้วยกล้วยกล้วย
<laughs> เออขึ้นใช่ไหม กล้วยกล้วยยังมีอยู่แล้วถึงว่าเออปลูกขอสักซ่องตอนหมังคุดสักซ่องตอนอะไรแบบนั้นเลย
กล้วยเออ อืม อ๋อถ้าปลูกมังคุดนี่นะถ้าปลูกมังคุดนะต้องติดต่อน้องคนนู้นแหละที่รายการทับทิมมัน
ชอบเออ อืม อืมค่ะอ๋อค่ะ
ทับทิม เราจะติดต่อกับทับทิมอ่า
อืม ค่ะนั่นแหละอยากชอบเปลี่ยนที่บ้านนั้นชอบมา
มาเข้า เข้าไปเยียดเองเข้าไปเยียด
อืม
เข้าไปต่อยอดที่มันมีอยู่แล้ว
อื
แล้วก็ตอนนี้ไปเยียดกับลูกไอ้นู่ไว้โกโก้
ม อืม
โมเหมือนเพื่อนนะกันมีโกโก้20
ค่ะ
วันตอนแต่ที่ดูแล
ไม่ปีไม่ใช่เอาหมากเดียวสักสองตอนนี้ไอ้นู่นสักสองตอนไอ้นี่สักสองตอนอะไรแบบนั้นเลยค่ะยังละสองตอนไม่ใช่เอาหมากเพราะหลังบ้านมันไม่ตีนไม่หมากันนะน้องนะมีส้มหนาวสักตอนมีบุญลังสักตอนมีม่วงสักตอนอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
เออ โกโก้เบียดมีโกโก้เบียดมี เออ เออ อืม อืม
อืมก็แบบนั้นเลย
หลังจากเกษียณก็ต้อง ช่วยทำดูแลธุรกิจของลูกชาย ที่บ้านครับ เพราะว่า
บอกได้ไหมว่าอะไร
คือทำ ค่ายหมูกระทะ แฉแข็งนะครับ
อันนี้คือกินฟรีได้ใช่ไหม
กินฟรีได้ครับ
ที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณตามรอยเท้าพ่อนะคะ เป็นเกษตรกรเพราะจะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้และก็ดูแลต้นไม้นะคะ
ใช้เวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตให้มีประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อลูกๆหลานๆ และสังคมให้มาก และจะต้องไม่สร้างภาระให้กับคนอื่นๆ เช่น ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกาย อ่าน เขียนหนังสือ ทำสวนตามศักยภาพของตนที่พอมีกำลังอยู่ ออกงานสังคมบ้างเท่าที่มีโอกาส
น้องๆทุกคนนะคะก็คือก็ให้น้องๆทุกคนตระหนักไว้ว่า แรงกดดันทุกอย่างนะคะ ทุกเรื่องนำไปสู่ความสำเร็จกันคือเราจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะคะซึ่งเพราะอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้สำหรับเราแล้วได้แบบนี้ค่ะซึ่งความพยายามของคนเรา หนทางแห่งความสำเร็จนั้นนะ มันก็มีสามสิ่งที่ผ่านไปแล้วที่เรา กลับคืนมาไม่ได้นะคะก็คือคำพูดเวลาและก็โอกาสนะคะแล้วก็ จงยิ้มสู้ทุกอย่างที่ว่าที่มันมีอุปสรรคทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็จะประสบผลสำเร็จทุกๆเรื่องนะคะ นะคะขอให้น้องๆจงตระหนักดีว่า จงทำความดีให้ถึงที่สุดค่ะเดี๋ยวถึงกาต้องแบ่งปันกันนะคะ
คือก็มีความคิดกันคล้ายๆเหมือนประหยัดแน่ๆในเรื่องการเก็บได้ไรไว้มาก
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของประหยัดนะแต่ประหยัดอยู่ที่ไหนๆมาหลายทีแล้วนะประหยัดนั่นคือประหยัดไม่ยึดติดประหยัดไม่ผูกติดอยู่กับ เจ้านาย
ค่ะ
มากจนเกินไปแต่ประหยัดจะเชื่อฟังประหยัดไม่เคยประหยัดไม่ดื้อกับเจ้านาย
อืม
เรานี่ให้ยึดติดให้ผูกติดอยู่กับเพื่อนร่วมงานให้มาก
เพื่อนร่วมงาน อืม
อภัยกันมั่ง
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าผิดคำพูดถ้าว่าผิดหูผิดตาของประหยัดในนากับเพื่อนในร่วมงานเนี่ยประหยัดจะออกไปเสีย
ค่ะ
แล้วก็คอยมาแล่งไหมว่าเฮ้ที่เธอแล่งวันนั้นนั้นประหยัดว่าประหยัด
ค่ะ ไม่ปลื้มอืมไม่ปลื้ม
ไม่ ปลื้มนะ เธอเข้าใจผิดแล้วเราก็ชี้แจงให้เขาเรื่อง
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ เออ
แล้วก็จบกันไปนะ
ค่ะอืมอืมอย่าให้โกรธข้ามวันข้ามคืนเนาะ
เพราะว่านะเราเรียบร้อยไม่ลาว เนี่ย อยู่กับเพื่อนร่วมงาน
อืม ใช่ค่ะ
จะอยู่ได้บาย
อืมอืม
อยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จ้า
ครับคือ ผมจะขอฝากน้องๆที่ทำงาน ขอให้รู้รักสามัคคีกัน แค่นี้ครับ รักกันกัน <laughs> ได้เลย
พี่ขอฝากข้อคิดในการทำงานให้กับน้องๆนะคะ ให้ทุกคนมีความขยัน พยายาม อดทน ตั้งใจในการทำงานนะคะ แล้วจะประสบผลสำเร็จค่ะ
42 ปีแห่งชีวิตการรับใช้งานราชการ ได้ผ่านชีวิตที่อยู่บนความหลากหลาย ไม่ว่าจะพบผู้คนร่วมงานมากมาย ในบริบทที่แตกต่างกัน ในสถานที่แตกต่างกัน บนพื้นฐานบุคลิกของคนที่แตกต่างกัน ความคิดที่ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะประดิษฐ์ ประดอย ประดับ ให้เหมือนกับที่เราต้องการได้ โดยเราสามารถที่จะปรับตัวตัวเองให้เหมาะสม และให้อยู่บนหลักการให้ได้ บนเป้าหมายขององค์กรที่เราทำงาน และเป้าหมายชีวิตให้ได้ โดยยึดถือหลักสะสมองค์ความรู้ในการปฏิบัติหน้าที่และความดีตลอดหลักธรรมาภิบาลให้มั่นคง แล้วชีวิตการรับราชการจะมาถึงวันเกษียณที่เราและครอบครัวจะภาคภูมิใจในที่สุด
พรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ท่านเจียน พี่จุ้ย ละเอียด พี่แอด
พี่ชา
มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ เขาว่ากันมาว่ารักคือการมองตานาน รักนั้นคือการจูงมือเดินเคียงกันไป Oh love is me Oh love is you มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V E มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ รักนั้นคือเราดีใจเวลาเรามาเจอกัน คิดถึงกันในเวลาไม่เจอกันเลย Oh wanna see you Oh missing you มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V E มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V E มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ รักนั้นคือเราดีใจเวลาเรามาเจอกัน คิดถึงกันในเวลาไม่เจอกันเลย Oh wanna see you Oh missing you Oh baby มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V E มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ